มาว่ากันต่อก็เรื่องของกองเชียร์ โอ้โห นี่ก็เป็นประเด็น คือกองเชียร์ของเราเนี่ยเรื่องของการไป ดูการไปเชียร์ทีมชาติไทยในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่กรุงโซลนะ
ค่ะ
ครับ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด อ่ามีมีนาคมเนี้ยคือมันคงไม่ใช่ประเด็นอะไรมากมายหรอกถ้าเกิดว่าเรา ไม่ได้เห็นข่าวเรื่องการเข้าประเทศเกาหลีใต้ที่มันยากเย็นเหลือเกิน
อ๋อ
อืม
อ่าเพราะว่าด้วยประวัติอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าด้วยประวัติ ของคนของเราเองอ่ะตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
อ่าก็พูดตรงๆก็คือผีน้อยนั่นแหละ
เออบางคนบอกว่าใช้คำว่าผีน้อยเนี่ยมันฟังดูน่ารักมันดู
อืม
ดูไม่น่ากลัวดูน่าทำอ่ะดูเชื้อเชิญให้ทำ
อืม
เปลี่ยนคำได้ไหมเป็นแบบ ที่มันดูไม่ดีที่มันดูแล้วรู้สึกว่า
ที่ ที่มันดูรู้สึกโหดกว่านี้
เออหรืออะไรแบบเนี้ยนะก็แต่แต่ว่าหลักๆก็คือไปเข้าประเทศเขาแล้วก็หนี
อืม
ค่ะ
นะครับ
หนีทำงาน
ไปแอบทำงานแบบผิดกฎหมายที่บ้านเขานะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นในกรณีที่ เอ่อ ที่บุรีรัมย์เคยไปเตะ เอ เอฟ ซี Champions League ใช่ไหม
โอ้นั่นก็เหมือนกันใช่
อ่ะคือก็
แฟนบอลไป
โดด โดดร่มหลายคนเลยอ่ะ
อืม
ใช่ ไปไปร้อยกลับมาสี่สิบอะไร
อืม
เออ
คือมันก็แบบเออ
แล้วมันมันก็เลยส่งผลกระทบกับแฟนบอลคนอื่นๆหรือนักท่องเที่ยวคนอื่นๆด้วย
เนี่ย ใช่ใช่ใช่
เวลาจะเดินทางเข้าเกาหลีใต้คือนะปัจจุบันนะเขาเหมือนจะต้องมีทำพาสอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่วีซ่านะ
อืมอืม
แต่เหมือนต้องกรอกเอกสารไว้ก่อนแล้วพอถึงที่หน้างานเนี่ยมันก็มีข่าวออกมาที่มีหลายคนเหมือนกันที่เขาก็บอกแค่จะไปเที่ยวเฉยๆพาครอบครัวไปเที่ยวบ้างหรือไปเที่ยวกับแฟนบ้างอะไรบ้างไปเที่ยวกับเพื่อนแต่สุดท้ายเนี่ยก็ถูกกักตัวไว้ที่สนามบินแล้วก็ถูกส่งกลับ
อ่า อืม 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 อืมนะอ่ะก็ทีนี้ทางสมาคม
อืม
กีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็เอ่ออำนวยความสะดวกให้แฟนบอลอย่างเต็มที่นะสำหรับคนที่มีบัตรเข้าชมในเกมนี้แล้วนะครับก็ทาง เอ่อ ทางการการเข้าประเทศเกาหลีใต้ของประชาชนไทยเนี่ยช่วงหลังๆก็มีปัญหาต่อเนื่องอย่างก็เหตุเหตุผลก็คือการแอบลักลอบเข้าเมืองนี่แหละนะครับแฟนบอลหลายคนก็กังวลว่าถ้าซื้อบัตรตั๋วเข้าชมเกมเนี้ยที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียมแล้วเนี่ยจะผ่านตมได้หรือเปล่านะจริงๆโดยโดยความเข้าใจแบบพื้นฐานเลยเนี่ยถ้าคุณไปดูบอลที่เกาหลีใต้คุณมีตั๋วบอล
ค่ะ
ยืนยันเนี่ยมันก็น่าจะผ่านไปได้นั่นแหละเออ
จริงๆทั้งหมดเนี่ยหนูเคยแอบถามหรือว่าเอ่อคุยกับเพื่อนๆที่ไปเกาหลีหรืออะไรก็ตามแต่นะเขาว่ากันว่าถ้าเกิดว่าคุณมีใบรับรองการทำงานที่มันออกจากบริษัทที่เชื่อถือได้
อืม อืม อืมอืม อืม อืม
ส่วนมากไม่มีปัญหาอะไรคือถ้า
ไม่มีปัญหาหรอกอืมใช่
ยกเว้นคุณแบบไม่เคยไม่ไม่มีเลยว่าคุณทำงานที่ไหนยังไงหรือเคยมีประวัติ
อืม หรือบางคนมีประวัติใช่
กับเกาหลี
เขาก็ไม่ยอมให้เข้าหรอกถูกไหมคือมันก็นะแล้วก็ล่าสุดแฟนบอล
อืม
คนหนึ่งนะฮะแฟนบอลไทยก็ใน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 อ่า เฟซบุ๊กก็ใช้ชื่อคุณเอกนะคุณเอกธวัชชัยเนี่ยก็ไปได้โพสต์ข้อความให้แฟนบอลไทยที่คิดจะไปชมเกมดังกล่าวเนี่ยสบายใจขึ้นว่าสมาคมฟุตบอลของประเทศไทยได้ประสานงานกับทางสมาคมฟุตบอลของเกาหลีใต้ในการอำนวยความสะดวกนี้แล้วข้อความก็มีว่าขอบคุณสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่อำนวยความสะดวกในเรื่องตั๋วเยือนเกาหลีใต้ให้กับแฟนบอลที่บินไปจากไทยแล้วก็ประสานสมาคมฟุตบอลเกาหลีช่วยออก หลักฐานการจองตั๋วให้แก่แฟนบอลไทยที่เดินทางไปชมแมตช์ที่เกาหลีนะครับทำให้ตอนนี้แฟนบอลไทยที่จองตั๋วและเครื่องบินและที่พักได้รับตั๋วฟุตบอลออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยการเดินทางไปเชียร์ครั้งนี้ประสานงานผ่านกลุ่ม Thailand Supporter แล้วก็ฝ่ายต่างประเทศของสมาคมวางแผนร่วมกันมากว่าสามเดือนก่อนการแข่งขันนะครับโดยคัดกรองแฟนบอลที่เดินทางอย่างมีระบบรวมไปถึงการนำอุปกรณ์เข้าสนามในวันแข่งขันด้วย คือเขาเท่ากับว่าเขามีการคัดกรองมาตั้งแต่เบื้องต้นละ
ค่ะ
อ่าเรื่องในก่อนจะซื้อคือมันก็มีความกังวลอีกนิดนึงไงว่า บางทีเนี่ยคนที่เขาที่เขาตั้งใจจะไปกระโดดเอ้ยตั้งใจจะไปโดด ก็เลยเป็นผีน้อยอ่ะอยู่ที่เกาหลีเขาอาจจะลงทุนซื้อ
อืมมันมีมันมีเพราะว่าก่อน
ลงทุนซื้อตั๋ว ลงทุนซื้อตั๋วแล้วก็ไป
ก่อนหน้านี้มันก็มีหลายหลายผีน้อยที่ลงทุนซื้อซื้อทัวร์
ใช้วิธีแบบนี้ใช่ไหม
อืม
เออซื้อตั๋วอ่าอ่า
เออแล้วไปแล้วหนีทัวร์
แล้วแล้วทำให้ทัวร์เขาเดือดร้อนด้วยนะ
ใช่
โอ้โหบางที
อืม
แล้วตอนนี้มันไม่ใช่แค่เกาหลีนะเขาว่ากันว่าไปลามไปญี่ปุ่นแล้วด้วยนะ
เขาต้องไปค้ำ เหรออืม
แล้ว
อืม
อืม
ญี่ปุ่นเขาคุยว่าเขาจะอาจจะยกเลิกฟรีวีซ่าเมืองไทยเลยด้วย
อ่าก็นะ
อืม
อืม
ใช่
เจอปัญหานี้เข้าไปนะเราไปเที่ยวลำบาก
อืม
นะฮะแล้วก็แฟนบอลที่ไปเชียร์นี่ก็ลำบากก็ยังดีที่มีเรื่องนี้เข้ามานะครับเขาอำนวยความสะดวกให้เนี่ยก็ยังโอเค
ก็ถ้า
อืม
อันเนี้ยอำนวยความสะดวกอ่ะพี่ชี่ว่าดี
ครับ
ก็ขอให้แฟนๆฟุตบอลชาวไทยที่เดินทางไปชมเดินทางไปเชียร์ก็เป็นเป็นเหมือนแบบเป็นตัวแทนคนไทยที่ดีแล้วกัน
อืม อืมอืม
ครับ
แล้วก็ขออย่าให้มีผีน้อยเลยจากไอการรณการช่วยเหลือของสมาคมในครั้งนี้อะไรแบบเนี้ย
อืม อืมอืมใช่
อืม
อืม
นะก็จะพันคนน่ะ คงไม่มีนะ
ไม่ใช่พันคนกลับมาสี่ร้อยนะ
เออหายไปครึ่งครึ่งก็ไม่ไหว
ไม่หรอกก็ หายไปสักคนสองคน
ไม่หายเลยจะดีที่สุด
ไม่หายเลยดีสุด
ครับ
เออ
ใช่ไหม
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา